ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีกับช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม พาพี่พาน้องมายามบ่วงครับผม กับกับเหล็กเด้อพี่น้องเด้อ ที่บ่าวมีได้เว้ากับพี่กับน้อง ที่ว่าสงสัยว่า มันเป็นนกป่าบ่คือนกหยัง บ่าวมีบ่ฮู้ เป็นโตสีลายๆ ขาวๆ ดำๆ มันคาอกคาใจน่ะนะ มันเข้ากองเขา มื้อนั้นกะถ่ายไป มื้อเขาเอามันแม่นบ่ มื้อวานคือมื้อก่อนที่บ่าวมี มันเป็นสงสัย บ่าวมีเลยเอากับเหล็กมาวางไว้สองมื้อแล้ว มา เฮามายามกันพี่น้องผม กับบ่วงพร้อมเด้อครับเด้อ กับบ่วงพร้อม บ่าวมีสิถือโอกาสมากู้บ่วง ที่จริงบ่าวมีสิมากู้บ่วงนั่นแหละพี่น้องผม เฮามาเบิ่งกันว่ามันสิได้อีหยัง คือบ่ได้อีหยัง ถ้าบ่ได้อีหยังก็บ่ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อครับเด้อ พุ้นฮอยมันเพิ่นเอา ท่ามกลางบรรยากาศทางโคกทางไฮ่ล่ะพี่น้องผม ท่ามกลางบรรยากาศทางโคกทางไฮ่ ป่ามันแน่ ป่ายางแน่เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนตามคลิปก่อนหน้านี้ที่ได้ลงไปกันนั่น นอนอยู่ข้างไอ้ฝนตกแฮงๆ พุ้นน่ะกองขี้ไก่ แม่นกุบถีบอยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวมีก็ได้ทนเอา มากู้บ่วงกันพี่น้อง กับกู้กับเฮา ถืกก็ถืก บ่ถืกก็บ่ได้ลงให้เบิ่ง ต่อให้มันพานบ่าวมีก็ต้องกู้บ่วงละมื้อนี้ หลังแรกเป็นจั่งใดพี่น้อง บ่พานเว้ย มีตัวเดียวนี่บ่หนู เอ้า ตอนเอามาห่างคือหลายหลังอยู่ หืม เอ้า นี่หลังหนึ่ง นี่แหละพี่น้อง ยามห่างบ่วง ผู้ลางคนเขาถึงว่าให้พยายามจำให้ดี มันพานอยู่เด้พี่น้อง บ่าวมีว่า แต่ว่าหนูมันเป็นหนูขั้วน่ะนะ หลังหนึ่ง นี่พานเห็นบ่ กัดบ่วง นี่หนูพานบ่วงพี่น้อง กัดบ่วง สี่ ห้า อันนี้ก็พาน ห้าหลังแล้ว เบิ่งว่าเฮาสิครบบ่เนาะพี่น้อง ว่าเทิงเบิดมีแปดหลัง ถ้าพี่น้องจำได้ว่าบ่าวมีถ่ายใส่ไสอยู่ไสนี่ก็บอกเด้อครับเด้อ โอ้ ดักหนูขนแดงก็บ่ถืกพี่น้อง หลังนี่บ่าวมีตั้งมั่นว่าเป็นตาถืกหนูขนแดงครับ ผมเป็นตามาตาทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิแล่น มันบ่แล่น เฮ้ย ห่วย มันยังมีหนูอยู่เด้นี่ เออ เอา ฟังทางพุ้นพี่น้องบาดนี้ บ่าวมีสงสัย สงสัยภาวนาสาธุ เอาพี่น้องผม เฮ้ย เฮ้ย พี่น้องผม พี่น้องผม อย่าว่าจังสั่นจังสี่ อย่าว่าจังสี่จังสั่น ค่อยเข้าไปเบิ่ง ค่อยเข้าไปเบิ่งนกพี่น้องผม นกอีหยังบ่ฮู้ นกแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แนวนี่ พี่น้องว่าอีหยังนี่พี่น้อง พี่น้องว่าอีหยังนี่ บ่ทันตายซ้ำ เฮ้ย นกคืออีหยังพี่น้องผม เฮ้ย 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 นกอีหยังพี่น้องผม นกอีหยังพี่น้องผม เฮ้ย เอาเสียงคือไก่แท้บาดนี่ โอ้ นกมันฮ้องแนวนี้บ่วะ บ่ฮู้แล้ววะ เอาหลังนี้ก่อน หลังนี้บ่ผ่าน ใส่กองเขา นี่กองเขาเกินว่าเขาเกิดพี่น้องเอ้ย บ่าวมีอ้อยเขานี่บ่อ้อยธรรมดาดิ อ้อยให้มันอิ่มพุ้นเด้ เฮ้ย งงว่ะ งงแฮงพี่น้อง งงแฮง เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ตกใจเลย ขี้ขาวๆ มันก็ขี้นกตัวนี่ นี่พี่น้องผม เฮ้ย พี่น้องว่านกอีหยังครับนี่ งง งงพี่น้องผม งง พี่น้องว่านกอีหยังนี่ เฮ้ย ติดกับพี่น้องผม ตกใจดิเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว มันสิเป็นภาพเนื้อหา อาจสิเบิ่งว่าเป็นการทรมานสัตว์จังซั่นจังซี่อีก บ่าวมีแฮงหุนหวย ขออนุญาตให้บ่าวมีเบิ่งชัดๆ ก่อน ไก่มันบ่มาอยู่โคกดอกพี่น้อง เสียงฮ้อง เสียงฮ้องแบบนี้มันก็ไก่คักๆ แล้วพี่น้อง เสียงฮ้องแบบนี้มันไก่คักๆ เด้อพี่น้องเด้อ เหลือเชื่อแท้วะ ปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวมีว่านกเด้ แต่ว่าเสียงมันเป็นไก่แหม เดี๋ยวบ่าวมีปลดแล้วก็สิให้เบิ่ง คันเบิ่งตอนนี้เป็นสภาพแบบนี้ บ่ได้ว่าทรมานสัตว์อีก บ่าวมีหุนหวย เอา แป๊บหนึ่ง เอาเบิ่งกันชัดๆ พี่น้องผมบาดนี้ พี่น้องว่านกคือไก่ นกคือไก่พี่น้อง พี่น้องว่านกคือไก่ครับผม เฮ้ย สีมันคือนกไอ้นั่นคักแท้ พี่น้องว่าบ่ สีมันคือนกคักแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่าวมีต้องปล่อยครับ ปล่อย โอ้ย บ่ได้มายามไว้แต่มื้อวานเนาะ แต่ว่าก็สิเซาอยู่พี่น้อง บ่าวมีมั่นใจว่าแผลนี่เซาแน่นอน บ่เอาครับ บ่เอา ต่อให้มันเป็นนกก็สิบ่เอาล่ะ แต่ว่าอยากฮู้ว่าโตอีหยัง เอาให้พักผ่อนอยู่นี่ก่อนเด้อครับเด้อ เพราะว่าคันมันลี้อยู่ฮ่มมันน่าสิดีกว่าอยู่กับบ่าวมี โอ้ย ขาแม่ แต่ว่าไปได้อยู่ดอกพี่น้อง บ่าวมีว่าไปได้อยู่ เอาเสี่ยงไว้นี่เนาะครับเนาะ คันเอาเสี่ยงไว้นี่มันก็น่าจะดีกว่าพี่น้อง นี่ บ่าวมีว่าไก่เด้อ คือพี่น้องว่าอีหยัง แม่นนกอยู่บ่พี่น้อง พี่น้องว่าแม่นนกอยู่บ่นี่ บ่าวมีว่าไก่เด้ นี่ แต่ว่าก็คือนกคักนี่ คือนกบ่พี่น้องผม พี่น้องว่าอีหยัง บ่าวมีว่านกเด้ เอา เออ อยู่นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวไปได้จั่งไป ไปได้จั่งไป หลบฝน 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 ไปได้จั่งไป เอา เสี่ยงไว้ บัดเทื่อมีพวกจอนฟ้อน พวกอีเห็น พวกแล่นตะกวดมากินพี่น้อง ต้องเสี่ยงไว้ นกเขาก็ฮ้องวังหัน เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง บ่าวมีขอโทษขออภัยอีหลี บ่มีเจตนาสิได้เฮ็ดแบบนี้เด็ดขาด แต่ว่าด้วยความอยากฮู้อยากเห็นอีหลีกับ มันก็ถืกกับอีหลี แต่ว่าประเด็นสำคัญคือ ทางทีมงานตรวจสอบของยูทูบก็เบิ่งแน่เด้อครับเด้อ ทางยูทูบก็ได้เบิ่งแน่ว่าเจตนาบ่เจตนา มันบ่ได้มีเจตนาร้าย เจตนาคืออยากดักเอาหนู นั่นล่ะ 100% คือคันว่ามาหาหนูบ่ได้ลงทุนปานนี้ดอก เอาเข้ามาอ้อยปานนี้ดอก แต่ว่าในเมื่อมันเป็นจังซี่ บ่าวมีก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่สายสวยงามก็อย่าว่าบ่าวมี บ่ได้มีเจตนาร้าย มีแต่สิ่งที่ดีอยากให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ่าวมีขอโทษอีกทีหนึ่งครับพี่น้องผม คันแม่นไก่อีหลีก็ได้ บ่าวมีว่าแม่นนก ขี้ขาวคือนก นั่นขี้ ไก่มันมาอยู่โคกหรือวะ มันคือมีวะ เอา คันมันอยู่จั่งซี้นี่ค่อนข้างมั่นใจได้เนาะครับเนาะว่ามันรอดแน่นอน แต่ว่าขออย่างเดียวว่าอย่ามีพวกแล่น พวกตะกวดจนฟอดอีหยังมากินมันทอดละพี่น้อง เป็นภาพที่สวยงาม หาเบิ่งบ่ได้อีกแล้วพี่น้องผม เบิ่ง เบิ่ง นี่มันเป็นนกหรือไก่วะ